เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น SMS ข่าวด่วน Newsplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ SMS ข่าวบันเทิง Newsplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน 426 482 24411 สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน 426 482 33311 เฉพาะเครือข่าย AIS Star Scoop
ครับ
แล้วเวลาฝนตกนึกถึงเพลงอะไรมากที่สุด
อ๋อฤดูอกหักนั่นเองครับของพี่ป๊อปแคลอรี่บาบานะครับก็ ซิงเกิลนี้ก็เป็นเพลงแบบ ผมว่าทุกคนรู้จักแล้วก็ชื่นชอบมากกับเพลงนี้เพราะว่าเป็นเพลงที่คนอกหักก็ฟังได้ คนที่ชิลๆก็ฟังได้
ไม่มีใครรู้ครับของพี่เป๊กผลิตโชคเพราะว่าผมรู้สึกว่าจริงๆ เพลงนี้ฟังตอนฝนตกมันก็ได้แบบอารมณ์โรแมนติกมากกว่าที่เป็นเศร้าอะไรเงี้ย
ของพี่เสกโลโซครับฝนตกที่หน้าต่าง
เวลาอกหักกับบรรยากาศฝนตกฟ้าครึ้มมืดมัวเนี่ยมันช่างบอกถึงความรู้สึกได้ดีอะครับเพราะว่า ถ้าสิ่งไหนที่เราจะเอามาแทนความรู้สึกแบบอกหักเสียใจเนี่ยผมว่า ถ้าเป็นท้องฟ้าแบบสว่างสว่างสดใสก็คงแบบคงไม่ใช่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นท้องฟ้าที่มันมืดครึ้มฝนตกเราก็จะยิ่งรู้สึกว่า ถ้าเราเศร้าอยู่มันก็แบบยิ่งส่งกันอะไรเงี้ยครับ
ครับจริงๆผมชอบเป็นเพลงแนวเนี่ยครับป๊อป R&B เนี่ยแหละครับก็คือเป็นเพลงที่เรียกได้ว่าฟังมายุคแรก ๆ เลยครับของแบบพวกพี่เป๊กพี่ออฟพี่ไอซ์อะไรอย่างงี้ครับ
เรานั่งฟังตอนฝนตกนี่แบบว่ามันเป็นอารมณ์แบบ คิดถึงอะไรอย่างเงี้ยครับอารมณ์ love love อะไรอย่างงี้รักๆอารมณ์เหงาๆมันเข้ากับบรรยากาศดีนะฝนตกหนักนี้ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ขอท่อนหนึ่งได้ไหมที่แบบคิดว่าแบบกินใจแล้วมากที่สุดเลย
ได้ครับ มีฤดูหนึ่ง มันช่างยาวนาน ยังไม่ แปลเปลี่ยน เป็นฤดูกาล ที่เฝ้ารังควานมันช่างผิดเพี้ยน
ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธออยากจะทำเวลาที่มีงดงาม
วันนี้ฝนตกไหลลงที่หน้าต่างเธอคิดถึงฉันบ้างไหมเนาะเธอประมาณนี้ฮะ
รู้ลึกวงการบันเทิง อัปเดตข่าวร้อนดาราดัง ใครรักใคร ใครฉะใคร พร้อมสกู๊ปเด็ดโดนใจกับรายการ Hot Star by Newsplus รับชมวาไรตี้ข่าวบันเทิงรูปแบบใหม่ได้ทาง IPM ช่องโชว์ทั้ง 4 ภาคกลางเหนือใต้และอีสานทุกวัน Hot Star รู้ลึกวงการมายามากกว่าที่คุณเคยเห็น